แงนแงนแง
ไป
นแงน
ไปผิดห้องเปล่าคะ
อย่าพึ่ง
ที่สวยมาก
โอ้ยปัญญาก่อนใจเย็น
ยิงเลยครับยิงเลยครับอยากยิงใครก็ยิงพี่นิวไปก่อนเลย
เล็กไม่สวยหรอกกดเลขห้องครับ แอดเล็กไม่สวยหรอกสู่เรากดเลขครับ
อุ้ยยอปืนแรงเกิน
โอ้ยเอากูไม่มีไอวอ
แอดดีซีแก้มมี่แอดมินครึ่งชั่วโมงละมั่ง
ปืนเขาแรงจริงอันเนี้ย
น่ารัก
เห็นไหม
แอดเล็กไม่สวยหรอกสู่กดเลขห้องค่ะ แอดดีซีกดน้อยกูแอดมาช้ามา
พี่นิว
เข้ายังไงครับ
ต้องแบ่งปันครับ
แอดเศษ5/4 ตึงเปรี้ยจ้า
เอาเลย
แบ่งปัญญาหน่อยพี่
เอานั่งอยู่ด้วยกันด้วยเอาดิ พี่คุยกับเขาอ่ะ
เอ้ยมีตัวชุบฟองซ้ายมืออะ
เล็กกี่แล้ว ไข่ว่าเดินเร็วกว่า เท่าไหร่
น้องจะทำคอนเทนต์ใหม่ damage ศูนย์ทั้งเกม ไม่ต้องหาแต่ ก็พอ
เฮ้ย
ที่101แล้วก็คนที่200อ่ะจะได้ท่ารถคันนี้แหละ ใครวิ่งใครขับรถหากบอ่ะ
ใคร
damage กูคือ 70เองวะ
เท่าไรนะ
มันอ้อมพี่พาย
เดินเล่นกูเอาคิวก่อนได้หมด
แอดดีซีโมเดลจริง
สองตัว
กูว่าอยู่มึงหายไปไหน
น้อย
สอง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  เอ้า ผมนึกว่าพี่กิ๊กอยู่ข้างบนกับผม
น็อกหนึ่ง ไม่ดักล่าง
ข้างบนข้างบนมีโอ้โหมันเต้นไก่ใส่เฉย มันอยู่ข้างบนนะพี่ผมชายอยู่ข้างบนนะระวัง ออกมา
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง
โอ้บนบ้านยิง
โอ้ย สอง ลงแล้วพี่มันลงแล้วมันชุบเพื่อน
นี่นี่พี่มันดึงตัวเองมันดึงตัวเอง
มันเปิด
ปล่อยตายเลยพี่ปล่อยจมเลย
ร้อยร้อยวิ่งวิ่งวิ่ง
Double kill.